วันนี้ประชาชนคนสตูลและเครือข่ายกว่า 500 คน มารณรงค์เพื่อให้ชาวสตูลมาร่วมกันทำสัญญาประชาคม คนสตูลไม่เอาท่าเรืออุตสาหกรรม โดยมีการเคลื่อนขบวนจากลาน 18 ล้าน ชายหาดปากบารา ไปยังตำบลต่างๆในพื้นที่อำเภอละงู เพื่อทำความเข้าใจให้กับประชาชนถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่
ฉะนั้นวันนี้เราบอกให้พี่น้องทราบว่า เราทุกคน ลงมาตีกันแล้วว่าต่อเช้า1,000 คนตั้งแต่อิหมัมนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้าน7หมู่บ้านในตำบลปากน้ำตั้งแต่หมู่ 1ถึงหมู่ 14เราไม่เอาท่าเรือน้ำลึก
ฐานะของผมนะครับก็คือเป็นคนสตูลนะครับอยู่บ้านก็อยู่ควนกาหลงนะครับ ผมเองก็เป็น ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับแต่ว่า เป็นผู้ที่ว่าได้รับผลกระทบเพราะว่าที่บ้านของผมก็ในควนกาหลงเองก็คือจะโดนในส่วนของการระเบิดภูเขานะครับซึ่งตั้งอยู่กับห่างจากบ้านผมไม่เกิน1 กิโลเมตรนะครับ ก็คิดว่าการมารวมกับพี่น้องชาวปากบาราและพี่น้องสตูลตรงนี้นะครับก็คิดว่าเป็นการที่ว่าเราคนสตูลด้วยกันนี่คือรวมรักษาบ้านเกิดของเรานะครับรวมรักษาฐานทรัพยากร ซึ่งเป็น พื้นที่ที่ว่ามันสวยงามที่สุดนะครับพื้นที่ที่ว่าทุกคนก็ ต่างให้ความสนใจตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับทั้งลูกหลาน ชาวสตูลลูกหลานชาวปากบารานะครับและการ พ่อแม่พี่น้องทางไล่ทุกคนในจังหวัดสตูลออกมา แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนครั้งนี้นะครับผมเองในฐานะลูกหลานสตูลมีความปลื้มปิติยินดีนะครับ อยากเห็นภาพอย่างนี้ ตลอดไปนะครับอยากเห็นคนสตูลสามัคคีกันนะครับรวมกันปกป้องบ้านเกิดของเราต่อไปนะครับ
การขับเคลื่อนในรูปแบบนี้จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากยังมีการดำเนินโครงการต่างๆในพื้นที่ โดยขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง